วันนี้กิ่งจะพาคุณผู้ชมมากินส้มตำรสเด็ดค่ะเขาบอกว่าที่นี่ไม่เผ็ดไม่ขายที่นี่ค่ะส้มตำเทอร์โบ
คอนเซปต์ที่เราอยากจะนำเสนอให้ลูกค้าของเราคือทุกเมนูจะต้องจัดเต็มทั้งเครื่องและรสชาติค่ะ
ว้าว
ก็ไม่เผ็ดไม่ขายค่ะสโลแกนร้านเรา
โอ้โห สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้นะคะกิ่งพาคุณผู้ชมมาอยู่ภายในสนามไดกอล์ฟแม่มูลขับค่ะวันนี้กิ่งจะพาคุณผู้ชมมากินส้มตำรสเด็ดต้องบอกว่ารสเด็ดจริงๆนะคะเขาบอกว่าที่นี่ไม่เผ็ดไม่ขายที่นี่ค่ะส้มตำเทอร์โบจะยิ่งใหญ่อลังการมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตามกิ่งไปวาร์ปซีซัดกันข้างในตามมาค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะกิ่งอยู่กับเจ้าของร้านส้มตำเทอร์โบแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณโบแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะณัตยาบุญภูมิค่ะ เป็นเจ้าของร้านส้มตำเทอร์โบค่ะ
ร้านส้มตำเทอร์โบคำว่าเทอร์โบนี่คือต้องยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ ต้องยิ่งใหญ่
มีที่มายังไงคะคุณโบ
มีที่มาว่าเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราไปทานอาหารเป็นคนที่ชอบกินจุกินเยอะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าคอนเซปต์ที่เราอยากจะนำเสนอให้ลูกค้าของเราคือทุกเมนูจะต้องจัดเต็มทั้งเครื่องและรสชาติค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ว้าวทุกทุกเมนูทุกทุกจานที่นำมาเสิร์ฟลูกค้า
ใช่ค่ะ
ต้องจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องแล้วก็รสชาติด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีที่มานี่คือคำที่มาของคำว่าเทอร์โบเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหจัดเต็มทุกเครื่องทุกรสชาตินะมันต้องเผ็ดจี๊ดจ๊าดซี้ดซ้าดขนาดไหนคะคุณโบ
ก็ไม่เผ็ดไม่ขายค่ะสโลแกนร้านเรา
โอ้โห ไม่เผ็ดไม่ขายนี่คือสโลแกนของร้านส้มตำเทอร์โบมีหลากหลายเมนูมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่ามีประมาณ
นี่เลย
นี่เลยค่ะตามนี้เลยค่ะ
โอ้คือที่ร้านของเราเน้นอาหารอีสาน
ใช่ค่ะ
เป็นอาหารอีสานมีอะไรยังไงบ้างยกตัวอย่างนิดนึง
อ่าอาหารอีสานอ่ามี
โอ้
ตำรวมทะเลตำถั่วหมูกรอบ
เยอะ โอ้โห
ตำตีนไก่
ค่ะ
ตำถาดทะเล
นี่คือเน้นตำด้วย
ใช่ค่ะมีเหลาด้วยค่ะ
ค่ะ มีเหลามีตำ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีลาบ
ค่ะลาบก็มีค่ะ
โอ้โหมี มีต้มยำเมนูย่างทอดก็มี อือหือหลากหลายโอ้โหเยอะเลยในส่วนของเมนูนะวันนี้คุณโบจัดเต็มคำว่าติดเทอร์โบมาให้เราดูนี่คือมาให้เราชิมนี่คือเมนูอะไรยังไงบ้างเอาใกล้สุดเลย
อ่าเป็นตำถั่วหมูกรอบค่ะเมนูนี้ภูมิใจนำเสนอ
ตำถั่วหมูกรอบหมูกรอบต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะคุณโบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
ค่ะความแซ่บความซีดของถั่วเรายังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อ่าถั่วนี่คือต้องตำให้เข้าที่เลยค่ะแล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าที่หมักมาแล้วอย่างดีค่ะ
อืม เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน
ใช่ค่ะเป็นวิธีการหมักตามธรรมชาติค่ะคือถ้าใครทานแล้วไม่ว่าเมนูตำเมนูเหลาทุกเมนูจะต้องติดใจเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนี่คือเมนูแรกที่คุณโบแนะนำเลยคือเป็นตำถั่วหมูกรอบหมูกรอบนี่คือแน่นจานจานใหญ่มากเสิร์ฟมาจานใหญ่มากต้องลองมาชิมเผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โหอ่ะจานต่อมาค่ะ
สั่งได้ค่ะ จานต่อมานะคะอันนี้คือยำหอยนางรมค่ะ
ยำหอยนางรมยำของเรานี่มีใส่ต้องใส่ปลาร้าหรือว่าไม่ใส่ปลาร้ายังไงบ้างคะ
อันนี้อันนี้ไม่ใส่ปลาร้าค่ะอันนี้เป็น
ยำหอยนางรมไม่ใส่ปลาร้า
ใช่ค่ะอันนี้เป็นพริกเผาค่ะ
อ๋อเป็นยำหอยนางรมพริกเผาสูตรเด็ดของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาโรยมาพร้อมกับกระเทียมหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะเป็นหอมเจียวค่ะเป็นท็อปปิ้งมาให้โรยบางบางคนลูกค้าก็จะไม่ชอบทานก็ไม่โรยก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเป็นหอมเจียว ค่ะคือเราแยกมาให้เป็นถ้วยเลย
แยกให้ค่ะขอเพิ่มได้ค่ะ
นี่ซีซาร์ดมากหน้าตาน่ากินมากแต่ละจานคือจัดตกแต่งจานได้สวยงามด้วยนะคะยำหอยนางรมนะคะอุ้ยหน้าตาน่าทานมากเลยเมนูต่อมาค่ะยั่วๆเลยจ้ะ
อันนี้คือตำปูม้าค่ะ
ตำปูม้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตำปูม้านี่คือจัดเต็มปูม้าให้แน่นๆเลยค่ะทุก ทุกจานคือต้องให้สองตัวแน่นๆเลยบางบางร้านเขาอาจจะให้ตัวเดียวแต่ที่นี่ให้สองตัว
โอ้โห ให้ไปเลยสองตัว
ใช่ค่ะ
ราคาน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
<laughs> ราคาน่ารักเหมือนเจ้าของร้าน <laughs> นะคะนี่คือตำปูมารสชาติจัดจ้านซีซาร์นะแต่ว่าถ้าเป็นพวกประเภทตำนี่คือรสชาติต้องจี๊ดจ๊าดใช่ไหมคะ
<laughs> ต้องจี๊ดจ๊าดค่ะที่
มันถึงจะเข้าเครื่องเนาะ
ใช่ค่ะทีเด็ดก็อยู่ที่ปลาร้าค่ะ
ที่เด็ดต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ปลาร้ามีสูตรของปลาร้าของเราด้วย
มีสูตรลับของปลาร้าค่ะ
<laughs> มีสูตรลับของปลาร้าแล้วจานใหญ่ๆที่อยู่ด้านหน้าล่ะคะคุณโบเป็น
อันนี้อันนี้คือยำมะม่วงค่ะยำมะม่วงกุ้งสุกค่ะ
อืม ยำมะม่วงกุ้งสุก
ค่ะสูตรนี้ใส่ปลาร้านะคะ
สูตรนี้ใส่ปลาร้าความแซ่บความเปรี้ยวของมะม่วงมันจะเข้ากันลงตัวกับปลากรอบกุ้งสุกยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือทานไปเนี่ย รสชาติจะตัดกันกับหอมแขกแล้วก็ได้ความนัวจากปลาร้า
อืม ได้ความนัวจากปลาร้า
นะคะ ได้ความเผ็ด
ค่ะ
ค่ะทำให้เข้ากันทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะกรอบๆโรยมาด้วยกุ้งแล้วก็ปลากรอบด้วย
ใช่ค่ะ
เข้ากันมากเลยเป็นกับแกล้มได้เป็นอย่างดี
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกับแกล้มเป็นอย่างนี้
<laughs> เป็นกับแกล้มได้เป็นอย่างดีนะคะเมนูต่อมาค่ะคุณโบ
อ่าเหลาแซลมอนค่ะ
ค่ะ
เหลาแซลมอนตัวนี้เราจะนำเสนอที่น้ำปรุงปลาร้ารสชาติจี๊ดจ๊าดแล้วก็ถ้าใครที่เป็นสายแซลมอนก็คือมาแล้วสั่งเมนูนี้รับรองไม่ผิดหวังค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเมื่อกี้เลื่อนดูในเพจของส้มตำเทอร์โบ
จัดเต็มค่ะ
หลายคนที่มาเช็คอินที่นี่เขาสั่งเมนูนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องเด็ดจริง เพราะว่าทุกคนที่ถ่ายรูปเช็คอินที่นี่คือต้องมีเมนูนี้ติดโต๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย เมนูต่อมาค่ะ น่าทานมากๆเลย
ก็คือไส้ทอดกรอบค่ะ
ไส้ทอดกรอบ ความกรอบของไส้ของเราอยู่ที่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงที่เราเลือกไส้ชนิดที่ดีที่สุด
อืม
นำมาต้มก่อนแล้วก็นำไปทอด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพอนำไปทอดได้ที่แล้วเราก็เอามาหั่นเสิร์ฟใส่จานอย่างนี้นะคะทานเป็นกับแกล้มได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเพราะว่าโคตรกรอบกรอบมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรายังไงบ้าง
ใช่ค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดตัวนี้เป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกนะคะใช่ค่ะ
อ๋อ ก็จะเข้ากันลงตัวเลยทีเดียว
ใช่เข้ากันลงตัวความมันของไส้กับน้ำจิ้ม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่คุณโบรู้สูตรมากน้อยขนาดนี้นี่คือเข้าครัวเอง
ใช่ค่ะ
ทำเองในครัวเลยทุกเมนูด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วหรือเปล่าคะคุณโบ
ชอบค่ะ
ชอบทำอยู่แล้วได้ไปเรียนเพิ่มเติมยังไงไหมคะ
ชอบทำ เรียนใน YouTube ค่ะ
โอ้โห เรียนใน YouTube ดูสีสันการจัดจานแต่ละจานคือไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าต้องมาลองแน่ๆเลย เมนูจานใหญ่จานนี้มีหลายอย่างอยู่ในจานนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเมนู
ตำลาวถาดค่ะ
ตำลาวถาดมีอะไรบ้างคะตำลาวถาด
ตำลาวถาดนี้เราก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงนะคะไข่ต้มยางมะตูม
อืม ค่ะ
ฮอทดอกทอดแคบหมู
แคบหมูกรอบๆขนมจีน
อ่าขนมจีนแล้วก็หมูยอทอดค่ะ
หมูยอทอดมันจะเข้ากันมากเลยทีเดียวคลุกๆเข้ากัน โอ้โห
คือ
ตำลาวถาด
สั่งจานนี้คือแบบว่าจบเลย
จบเลย
ใช่เพราะว่าทานเครื่องเคียงได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ คือเข้ากันมากเลยนะคะส้มตำ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่อยากเป็นตำลาวสั่งเป็นตำอื่นมาอยู่ในจานนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะมีทะเลถาดไทยถาดมีมีทุกอย่างเลยค่ะ
อืม มีทุกอย่างเลย
แล้วแต่ลูกค้าจะ request
สั่งได้เลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาเป็นหม้อใหญ่ๆนี่คือ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ
ทีเด็ดของเราอยู่ที่ตรงไหน ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ที่เด็ดอยู่ตรงที่กระดูกอ่อนของเราเนี่ยนะคะจะต้องเอาไปต้มแล้วก็เคี่ยวจนเนื้อเนื้อมันร่วนออกจากกระดูกอะค่ะเวลาที่เราทานไปมันจะไม่หยาบติดติดกระดูกอะ
อืม อืม ค่ะ สดร้อน
ค่ะ ใช่ซดร้อนๆกับน้ำมะขามเปียกที่เอามาปรุงก็คือมีรสเปรี้ยวตัด
ๆโอ้โห ค่ะ
ค่ะ
สีสันมาแบบหม้อไฟแบบนี้เลยหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณโบต้องมาลองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เปิดร้านมาตั้งแต่ช่วงไหนคะคุณโบ
ตั้งแต่ช่วงกลางกลางเดือนที่แล้วค่ะ
โอ้โห ช่วงโควิดมาเลย การตอบรับลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะพอคนอุบลเริ่มรู้จักเขาก็เริ่มมีการเช็คอินบอกต่อแล้วก็ชวนเพื่อนมาอย่างนี้แล้วลูกค้าก็เริ่มมาเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ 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 มีการเช็คอิน มีการบอกต่อ เพราะว่าเขาเห็นสีสันการจัดจานนี่คือจัดจ้านมาก
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคงจะเป็นของเรื่องของรสชาติที่ตามกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างเราก็ตามมานะคะคุณผู้ชม เราเห็นเพื่อนๆเรามาเช็คอิน เราก็บอก เฮ้ย ร้านไหนสีสันแบบโอ้โห
ใช่
จี๊ดจ๊าดมาก ต้องมาเจอกับตัว
ใช่
ค่ะ
การจัดจานนี้ก็ต้องทำให้อลังการที่สุดเพราะว่าเวลาลูกค้าถ่ายรูปลงไปในสื่อโซเชียลอย่างนี้ก็ต้องทำให้แบบทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะนี่ร้านอะไรวะก็ต้องตามมาแล้วแหละ
อืม อืม ค่ะ เออ ใช่ เพราะว่าจัดการจัดจานของเขาก็ทั้ง ทั้งใหญ่สมชื่อเทอร์โบมี
<laughs> ใช่ค่ะ
มีชื่อใครอยู่ที่บ้านหรือเปล่าคำว่าเทอร์โบ
เป็นชื่อตัวเองค่ะ
อ๋อ คุณโบใหญ่นั่นเองนะเทอร์โบเทอร์โบใหญ่นะ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าอยากจะสั่งอาหารเห็นบอกว่าในในเพจคอมเมนต์บอกว่าต้องโทรมาสั่งก่อนหรือว่ายังไง
เอ่อถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะมาที่ร้านสามารถสำรองที่นั่งได้ค่ะแล้วก็ออเดอร์เมนูไว้ล่วงหน้าได้เพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
บางเมนูอาจจะใช้เวลาอย่างเช่นเมนูของทอดหรือว่า
อืม ค่ะ
ถ้าที่ร้านยังยุ่งๆอยู่เราสามารถรันคิวให้ลูกค้าได้เพื่อความสะดวก
ค่ะ อ๋อจะได้ไม่จะได้ไม่ต้องรอนานใช่ไหมคะมีให้นั่งทั้งโซนข้างในแล้วก็ห้องแอร์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้องแอร์เย็นฉ่ำแล้วค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากๆเลยเราอยู่ภายในสนามกอล์ฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่งดูชิลๆไปแล้วก็เนี่ยบรรยากาศด้านข้างๆ
ใช่ค่ะ
ก็รถก็จะวิ่งแบบนี้ค่ะบรรยากาศชิลมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ติดตามเมนูได้ที่เพจไหนยังไงบ้างคะคุณโบ
ได้ที่เพจส้มตำเทอร์โบอุบลนะคะ
ส้มตำเทอร์โบอุบล
ค่ะมีเมนูใหม่ๆอัปเดตอยู่เรื่อยๆค่ะ
ทุกวันเลยเห็นอัปเดตทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> มามายั่วทุกเช้าเลยค่ะเห็นคุณโบยั่วทุกเช้าเลยแต่ละเมนูเห็นอัพทุกวันเลยนะคะ
ก็ ค่ะ ค่ะ
มีโปรโมชั่นในช่วงนี้ยังไงบ้างไหมคะคุณโบ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นกดไลค์กดแชร์นะคะเวลาที่มาทานที่ร้านแล้วก็
อืม ค่ะ
รับฟรีไปเลยค่ะเป๊ปซี่ค่ะ
ว้าว
ขวดใหญ่หนึ่งขวดค่ะ
ขวดใหญ่ด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมคะกดไลค์กดแชร์แค่นี้นอกจากที่จะมาสั่งมาทานอาหารที่ร้านส้มตำเทอร์โบแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์รับไปเลยฟรีๆเป๊ปซี่หนึ่งขวดใหญ่นี่คือโปรโมชั่นต้องรอติดตามกันหรือว่าสอบถามเส้นทางเส้นทางการมาก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์อะไรคะคุณโบ
ศูนย์แปดสองหนึ่งสี่แปดศูนย์แปดสี่ห้าค่ะ
อืม ค่ะบอกพิกัดตั้งตรงนี้อีกสักนิดนึงย้ำอีกสักนิดนึง
อ่าเส้นประปานะคะขับมาจากทางเซ็นทรัลค่ะตรงสะพานเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวเข้ามาในสนามกอล์ฟค่ะจะเจอร้านเลยค่ะตั้งอยู่เป็นสง่าเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะก็จะมีที่จอดรถกว้างขวางให้จอดได้เล่ยสะดวกสบายใช่ไหมคะในช่วงท้ายนี้คุณโบมีอะไรอยากจะฝากชวนเชิญคุณผู้ชมที่รับชมรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดให้แวะมาเช็คอินที่ร้านหน่อยค่ะ
ใช อยากให้ทุกคนได้มาลองนะคะเพราะว่าที่มาเปิดร้านอยู่ที่นี่เพราะว่าพยายามและก็ตั้งใจที่จะเอาวัฒนธรรมปลาร้าจากอำเภอกันทรลักษ์
ค่ะ นี
มามาเผยแพ่ร่ให้คนอุบลได้ลิ้มลองกันว่ารสชาติปลาร้าแบบนี้มันอร่อยจริงๆค่ะมันเลิศจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าเลิศจริงๆของดีเมืองกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษส่งตรงจากศรีสะเกษส่งตรงจากกันทรลักษณ์นะคะเอาความแซ่บมาฝากชาวอุบลแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดที่จะมาชิมมาแซ่บมาเช็คอินที่ร้านส้มตำเทอร์โบค่ะวันนี้ขอบคุณคุณโบมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ศรีสะเกษ ขอบคุณค่ะ
ที่มาแนะนำในส่วนของเมนูเด็ดๆกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดนะคะคุณผู้ชมค่ะวันเวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดหมดลงแล้วค่ะสัปดาห์หน้ากิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหนติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้กิ่งและคุณโบลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย